ทั้งสองทีมนะครับอย่างเป็นทางการครับเป็นคู่ที่3ของวันนี้ครับ พัฒนาค้าเหล็กครับมาในชุดฟ้าครับ เจอกับ ประดู่ FC ครับแหมมาใน ใส่เอี้ยมสีส้มครับสีค่อนข้างเด่นชัดเลยฮะ เปิดเกมมาครับเป็นประดู่ FC ครับจะเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมก่อนนะฮะ แหมยิงทักทายเลยครับ อย่างโด่งข้ามคานออกไปครับเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับของพัฒนาค้าเหล็ก เปิดมาแหมจะให้เจ้าโบ๊ทนะฮะ เจ้าโบ๊ทในแมตช์ที่แล้วนี่ยิงประตูได้นะครับ มาดูแมตช์นี้ครับ จะยิงได้หรือเปล่าครับ ขอสตั้งขึ้นมาครับของประดู่ FC ครับ เท้าสู่เท้านะฮะ ให้ทางด้านของเจ้าท็อปนี่นะฮะ แฝงมา แทงขึ้นมาเลี้ยงเส้นด้านซ้ายเปิดไปจังหวะเดียว วางเท้าเลี้ยงลูกนี้โอ้โหยิงเต็มข้อเลยทีเดียวครับแหมบอลนี้พุ่งเป็นจรวดเลยครับ แต่ยังไม่ตรงกรอบนะฮะ โอ้โห แหมต้อง ขอบคุณเพื่อนครับจ่ายมาอย่างดีเลยครับ ตั้งเตะขึ้นมา เปิดยาว แต่เก็บลงสวยครับเข้าขวาตรงนี้จริงตรงนี้ทักทาย คืนเหมือนกันครับแหมก็ยังไม่ตรงกรอบเช่นเดียวกันครับ แทงมาด้านขวาของประดู่ FC ครับ ชิปมาข้างหน้า เก็บลงได้ครับพยายามจะแหวกเปิดมายังไม่ผ่านครับมงทิ้งมาได้ แถวสองมงไม่โดนครับจะสวนกับเร็วครับพัฒนาค้าเหล็กแทงมายังไม่ผ่านเจ้าท็อปครับ โยครับ หมุนหนีครับผิวลงมาจะกระชากมาไม่ผ่านครับเริ่มจังหวะสุดท้ายครับยังเป็นบอลทุ่มของประดู่ FC ครับโดยเจ้าโยครับ ขวาสนามออกไปครับ แหมลูกเกมเร็วและประดู่ FC ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกทีครับ
Come on, baby, and drop it. Scrub the floor and just mop it. Show these gangsters how you pop lock it. Don't care what you got in your pocket. I peep the way that you rockin' with that thing, thing. Girl, stop it. Wanna just bang, bang, and pop it. While the club's crowded, just watch you work it out.
นี่ครับ
Got a gang of cash and it's going all on.
นี่เป็นเจ้าวุฒินะฮะแทงมาจะให้ป๊อปปี้ครับ ดึงหลอกผ่านมาสองคนคืนมายิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
สองครับ
จบด้วยการยิงฮะ
ของ
ได้ครับ
ทีม ยักษ์เขียวนี่เท่าไหร่ครับ ตรงนี้ครับฝั่งขวาครับ
เขามีน้ำไหมครับ
1,200 นะครับ
ถูกต้องครับ เป็นบอลของประดู FC ครับ พยายามจะแหวกครับแม่ต้องเคลียร์ทิ้งครับเป็นเจ้าเจนนะฮะ เจ้าเจนก็ลงทิ้งอีก
I'm fresh to death looking plush. Ladies can't get enough. Got my fitness on looking buff. And all
อย่างไรทุ่มครับประดู FC
holding down for my city.
ใช้เขาเลยพลิกนี้มายิงลงแค่ลูกนี้ผ่านหน้าประตูออกไป
It's making you rock with me, work it out. Got a gang of cash and it's going all on the ball. Work it out. And it's going fast 'cause I feel like a superstar. Work it out. And you may not have it, I might have just broke the law.
ตั้งเตะขึ้นมาครับ ของพัฒนาค้าเหล็กครับ เปิดยาวมา เจ้าโบครับ แต่แหวกเป็นเชิญลงครับไม่ผ่านครับ โล่ครับดีดมา จะให้เจ้าใจนะฮะ เป็นเร็วครับมาอยู่ที่วุฒิ แทงมาไม่ผ่านท็อปครับแหมทางบอลดีครับคนนี้ครับ ทางบ้านนี้ไม่รู้นะฮะ ขอคืนมายิงยังติดบอลเคลียร์ทิ้งเลยฮะ เคลียร์ทิ้งถึงผู้รักษาประตูของประดู FC ครับคว้างยาวขึ้นมาครับ แหมลูกนี้ครับบอลออกไปก่อนแล้วนะฮะ แต่บอลหนีนะครับโดนเข้าช้าครับ ต่อสุดก็ขอโทษกันไปครับก็จบกันไปครับเป็นฟรีคิกของพัฒนาค้าเหล็กครับ เป็นสั้นๆมาครับอยู่ที่เจน แทงมา ซอฟฟี่แทงไปด้านขวา เจ้าบัวครับยิงเลือดครับยังเก็บบอลได้ครับ เสียบอลครับเจ้าโจครับโจ แหวกขึ้นมาคืนมา ชิปไปให้ใจได้หมอรีบทุบทิ้งครับ ซ้ำไม่ได้ครับต้องเคลียร์ทิ้งครับ จะสวนกับเร็วโบสสปีดไปเอาไม่ทันครับ มีโอกาสครับเป็นทางด้านของประดูครับ ได้หม่งแต่ยังติดเซฟนะฮะ บุกมาก็จ่ายไม่ดีครับ ตั้งเกมกันใหม่ครับของประดู FC ครับโดยเจ้าท็อปครับ โจ๊กคืนมา วุฒจะแหวกครับ สปีดมาลูกนี้แหมไม่ทันครับ เจอครับตั้งกันใหม่ครับ ยิงไกลยังติดบล็อกครับ พยายามกลับไปเก็บครับ แต่ได้เปรียบครับพลิกนี้มาสวยครับเจ้าวุฒ จะแหวกคนเดียวครับยังหนีไม่ได้ครับอยู่ที่ป๊อปปี้ ป๊อปปี้คืนมา ลูกนี้ยังเก็บได้ครับยิงมาชิบแหมลูกนี้เขี่ยเสาไปนิดเดียวครับ ประมาณ3 วาเขียดครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับของ ประดู FC นะฮะ โดยเจ้าป๊อปนะฮะ แทงมาอยู่ที่ใจครับ ใจจะทะลุยังไม่ได้ครับต้องเคลียร์ทิ้งออกไปครับ ได้เป็นลูกทุ่มอีกทีครับ มาที่ใจครับเปิดมาได้ยิงแรงๆลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ไม่ทางด้านของเจครับ กดด้วยขวาเมื่อสักครู่ครับบอลมันบดไปฮะ เปิดโด่งมา ลูกนี้ครับแรง บอล กระดอนพื้นแล้วข้ามคานออกไปเลยครับ ขอสั้นๆครับประดู FC ครับค่อยๆเคาะครับ ด้านขวาครับเป็นเจ้าใจนะ พอครับแทงมาโจ โลครับคืนมาที่ท็อป โจพลิกลูกนี้แปะยาวเกินไปครับเคลียร์ทิ้งไปได้ครับ ยังไม่ผ่านเจ้าท็อปครับ ท็อปจ่ายไปเกือบสั้นไปฮะ มาที่ป๊อปอีกทีครับ แหม่ขึ้นมาตั้งที่ป๊อปครับดีดมา หนุนมาอีกที เจ้าจักรเจ้าเจนครับขึ้นโมงชิงกันโมงครับไปเข้าทางเจ้าวุฒิครับ วุฒินี่ครับ playmaker ของพัฒนาค้าเหล็กครับมีความคล่องเลยทีเดียวครับ ค่อยๆเซตครับมองข้างหน้าแทงยัดมาตรงกลางตะวันยิงคนนี้ไม่โดนครับแม่กะยิงตามน้ำครับ
โอ้โหแต่ที่โดนเนี่ยโดนเพื่อนครับ
เต็ม ต้องขอโทษกันเลย
ผมเองตั้งใจครับ
ใช่ครับ
Just turn it up now. Get it poppin', Molly, dirty bass, we so bad about it. Too legit, we can't quit the party. Super freaks, no Illuminati. So 1, 2, hit the booze, we on you two, nothing to lose.
หนุนมาครับ สุดผู้โด่งครับ
Drop low to the L-O-V-E, gotta get my own. So clap your hands, clap your hands.
ป๊อปปี้ครับแต่หลบเข้าขวา ล็อกเข้าซ้ายพาบอลไปเองครับแบกมา2คนไหลมาให้เจ้าวุฒิเข้าขวายิงยังไม่ได้ครับโดนจิ้มจากด้านหลังครับ แต่ลูกนี้ครับเป็นประดู่ FC ครับไปถึงบอลก่อนนะฮะ เป็นเจ้าเล็กนะฮะถึงบอลก่อนแล้วเกมเข้าช้า เอาน้ำไปดูเพื่อนเลยฮะ โรงพยาบาลครับ แหมเจ้าที่จะไหวหรือเปล่าครับ โดนเข้าช้า เพื่อนไม่ให้สัญญาณเปลี่ยนตัวเลยครับ น่าจะไม่ไหวครับต้องออกมาพักดูอาการก่อนเลยครับ ต้องเปลี่ยนเลยครับ เพื่อนนี้หิ้วปีกออกมาเลยครับ ตอนนี้สกอร์ก็ยังไม่มีครับ ยัง0-0อยู่นะครับ นี่จอมเจ็บเลยนะฮะเจ้าเล็กครับ
ต้องบอกว่านักเตะยุงครับ
กระดูกยุงใช่ไหม
เจ็บบ่อยจริงๆครับ แนะนำครับต้องทำบุญหน่อยครับสนามนี้
ครับโมงหนุนมาเข้ามือผู้รักษาประตูของพัฒนาค้าเหล็กครับ เป็นมาด้านซ้ายครับอยู่ที่เจ้าเจนนะ เจนพาขึ้นมาครับแทงมา ลูกนี้ครับป๊อปปี้พยายามจะเกี่ยวมาเล่นครับบอลมันแรงเกินไปครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับของประดู่ FC ครับ เปิดมาด้านซ้ายครับ ขอมาทิโลครับ ดึงหลอกมาสวยครับ โจลงมาบอลครับพลิกแทงด้านขวา ตั้งป้อมยิงแบบเลียดๆครับแม่ยังตรงตัวผู้รักษาประตูครับ ข้างเร็วมาครับอยู่ที่ป๊อปปี้ครับเจ้าปี้นะฮะ นี่ครับมิดฟิลด์คู่กลางคู่กับเจ้าวุฒิครับปี้ เจ้าแต่นี้ไม่ผ่านท็อปครับ ท็อปใช้ตัวบังแล้วปี้แม่ไปกักกันครับจังหวะนี้ครับปั๊มโดนลุมสองเจ้าท็อปยังหนีมาได้ครับนี่เป็นนักเตะที่ ทางบอลดีครับ ข้ามฟากมาแล้วเก็บลงมาครับประดู่ FC ด้านขวาแทงขึ้นมาเปิดมาลูกนี้ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับการเปิดบอลนี้ เหมือนจะยิงที่เสาแรกครับประตูยังยืนถูกตำแหน่งครับ มองข้างหน้าครับเปิดยาว ท็อปปล่อยบอลลง ปั๊มกันจังหวะนี้แต่ยังเก็บได้ครับประดูมาที่ท็อป ท็อปมาที่โลก ข้ามฟากออกไป ให้ป๊อปครับพาขึ้นมาเองครับ แทงให้โจ โจไปด้านขวา มองด้านในยิงยัดมาลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับนี่ครับ โอ้โหแม่ยิงลูกนี้คมกริบเลยฮะ เข้าขวาเต็มๆเลยครับยิงแสกเข้าไปเลยครับ เป็น ประดู่ FC ครับขึ้นนำพัฒนาค้าเหล็กครับ1-0ครับ ครับเป็นลูกเตะมุมครับ ของพัฒนาค้าเหล็กครับ จากมุมตรงด้านซ้ายครับ ส่งเสียเป้ครับลงไปครับ ยิงไกลยังติดเจ้าทอมครับ มาที่โล่ครับไหลด้านขวาครับ มองยังไม่ยิงครับแต่นี้มา กระชากไปถึงฉลังเปิดมายังไม่ผ่านเสียเป้ครับ โจต้องลงต่ำครับคืนมาให้ป๊อป ค่อยๆเคาะครับ แทงมา มาที่โล่ครับ เคาะคืนมาคืนมาที่โล่อีกทีครับ โล่ แทงตรงนี้ บอลออกไปเองครับ เดินขึ้นมาครับอยู่ที่เจนขนานเส้นมา ป๊อปปี้แม่โดนงัดแต่ด้านหลัง เป็นลูกฟาวล์เป็นฟรีคิก ของพัฒนาค้าเหล็กครับบอลข้ามแดนมาแล้วครับ เราฟังสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินนะฮะ อยู่ที่เป็นเจ้าโบ๊ทครับ ปั่นมายังติดบล็อกนะครับ3 ดาบ 2ลูกนี้โอ้โห ต้องปัดข้ามคานไปเลยครับแหมยิงไก่ครับจากเจ้าเจนครับ ยังได้เป็นเตะมุมนะฮะ ของพัฒนาค้าเหล็กครับ เตะมุมจากทางด้านขวานะฮะ ขอสั้นมาครับ วุฒิครับเล่นสั้นกับป๊อปปี้ครับมาที่วุฒิอีกทีครับ ยิงยัดเข้าไปยังไม่ผ่านครับเคลียร์ทิ้งออกมายังได้ทุ่มอีกทีครับ โดยเจ้าวุฒิครับทุ่มยัดเข้ามาให้โบ๊ท โบ๊ทใช้ตัวบังครับจะเกี่ยวหลบแตะมาลูกนี้ยังเข้าทางเจ้าวุฒิครับ ไปยกเท้าสูงครับอีกคนพยายามใช้ศีรษะเล่นครับ ไปยกเท้าสูงก็เป็นฟาวล์ครับเล่นอันตรายครับถือว่าอันตรายครับยกเท้าระดับศีรษะนะฮะ ขอสั้นขึ้นมาครับของประดู่เอฟซีครับ เปลี่ยนตัวต้องรอลูกตายครับ นี่ครับต้องให้ลูกตายก่อนนะฮะแล้วแจ้งผู้ตัดสินครับแหมบางทีไปเปลี่ยนเอาเองโดยไม่ฟังผู้ตัดสินนี่อาจจะโดนใบเหลืองนะฮะ ที่เป็นกติกานะครับ เราจะเปลี่ยนอีกตัวครับ ค่อยๆคลองบอลครับประดู่เอฟซี ยิงไกลเฉียวซอไปนิดเดียวครับ โจนะฮะ รอเพื่อนออกมาก่อนนะฮะ เราจะแก้เกมครับส่งตัวสดลงไปครับพัฒนาค้าเหล็กครับ เติมพลังหนุ่มครับ เปิดยาวครับศูนย์หน้าตัวเก่งครับหมายเลข14ครับลงไปครับมีความเร็วนะคนนี้ครับแหมพยายามจะแหวกครับ ทัชบอลนะฮะได้เตะมุมครับ <laughs> เป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับจากปากประตูนะครับ เป็นบอลของประดูนะฮะ ชิปมา แหมไม่ผ่านเสียเป้ครับ อยู่ที่วุฒิครับ โดนลุมสอง เป้ครับแหม่ยิงไก่ครับ ก็ยังลอยโด่งออกไปฮะ สกอร์ตอนนี้ก็เป็นประดู่ FC นะฮะนำอยู่ที่1-0ครับ นี่เป็นครึ่งเวลาแรกนะฮะ หลุดมาครับโจกระชากเข้าไปโซ่เดียวแล้วหลบผู้สาประตูแล้วยิงมายังไม่เข้าครับโอ้โหมายิงจากเส้นครับสกัดยังกับแอชลีโคครับ แม่สกัดได้ยังไงครับคนทั้งสนามเลยครับไม่เข้าครับ ไม่เข้าแล้วโดนสวนมาตรงนี้แตะนี้มาแล้วโดนทำฟาวล์ แม่จังหวะเมื่อสักครู่ครับประดู่ไม่ได้ประตูครับเจ้าโจนี่ล็อกหลบผู้สาประตูมาสวยครับจังหวะยิงครับโดนกองหลังล้มตัวสกัดออกไปครับล้มตัวบล็อกนะฮะ แล้วมาเป็นฟรีคิกของพัฒนาค้าเหล็กครับอยู่ที่บอลเป็นทางด้านของวุฒิครับ ฟรีคิกระยะแบบนี้ครับถือว่าเป็นระยะหวังผลเลยฮะ โดยเจ้าวุฒินี่ฮะวิ่งมากดมาฉลับลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับไม่ฉลับพวกเดียวกันครับแต่โชคยังไม่เข้าข้างครับ ฉลับทิศทางได้ลุ้นครับแต่เฉียวเสาออกไปครับ เปิดยัดมา ที่วุฒิ ให้ไปครับจะชิง1-2ยังเก็บได้ครับ จะดึงหลอก ไม่ผ่านโล่ครับพาหนีขึ้นมาใช้ความเร็วแหมต้องเคลียร์ทิ้งครับ หลุยขึ้นมาอีกทีก็แรงเกินไปครับ เป็นผู้รักษาประตูของพัฒนาค้าเหล็กครับ ความยาวครับ ให้วุฒิครับนี่ครับแดนกลางครับใช้บริการของวุฒินี่ฮะคนเดียวครับ ทำงานหนักครับแล้วปั๊มจังหวะนี้ครับแล้วรีบยิงครับด้วยซ้ายครับแม่จังหวะปั๊มหนีมาได้ครับอาจจะรีบยิงเกินไปครับ โจครับกดด้วยซ้ายก็ยังไม่ตรงกรอบฮะแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามครับ นี่ครับเจ้าเล็กครับ หายเจ็บก็ลงไปใหม่ได้ครับแมวเก้าชีวิตครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับโดยเสียเป้ครับ เปิดมาตรงนี้ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวนะครับหมด